สวัสดีค่ะพี่น้อง แหงนเบิ่งต้นไม้กันเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ พอดีมื้อเช้านี้ทั้งลมทั้งฝนค่ะ จูลี่คิดว่าสิบ่ได้ออกมาย่าง พาพี่น้องออกมาย่างแล้วมื้อนี้ เพราะว่าลมแฮงๆค่ะ ตอนนี้มันหยุดแล้ว จูลี่ก็เลยพาพี่น้องออกมาเนาะค่ะเนาะ ฟ้าวพาพี่น้องออกมาย่างก่อน <laughs> ก่อนอันลมมันสิมาอีกค่ะ ก่อนลมมันสิกลับมาอีก เดี๋ยวสิบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ ไปนำกัน ไปทางใด จูลี่คือสิบ่ได้ไปไสไกลดอกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าเป็นสีลมๆกับเป็นสีฝนๆนำค่ะ เดี๋ยวกะสิอยู่รอนี่แหละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ย่างขึ้นเขาจักหน่อย พาพี่น้องเบิ่งโน่นนี่นั่นไปแล้วกะโง่ลงบ้านซะละค่ะ ไปค่ะพี่น้องไป ปีนี้บ้านจูลี่อันได้เรคคอร์ดอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ฝนหลายค่ะ อันเอียงก็วินเตอร์ปีนี้ฝนหลายค่ะ ได้เป็นเรคคอร์ดของปีเลยค่ะมื้อนี้ นี่จูลี่พูดถึงบ้านจูลี่เด้อค่ะ พอดีเบิ่งข่าวเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเขียนบอกไว้ ยืนเซาเมียถ่ายให้เบิ่งซื่อๆนี่แหละค่ะพี่น้อง ย่างต่อค่ะ พูดถึงหน้าหนาวปีนี้แทนที่สิมีหิมะตกก็ดันเป็น ปีนี้ดันเป็นลมเป็นฝนเด้อค่ะพี่น้อง ปีนี้ แถบบ้านจูลี่ก็ได้ หิมะก็ไปตกทั้ง เพิ่นเอิ้น East Coast ติพี่น้อง ทั้งพู้น แถบนิวยอร์ก แถบไปทั้งพู้นนะคะ แถบบ้านจูลี่ดันเป็นฝนค่ะปีนี้ มาเบิ่งเลาะนำหมู่นี้ดูพี่น้อง มีต้นไม้ต้นไหลอิหยังล้มแน่บ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่ย่างมาก็บ่ทันได้เห็นดอกค่ะ ผ่านมาบ่ทันได้เห็นต้นไม้ล้ม บ่ทันได้เห็นต้นไม้ล้มดอกค่ะพี่น้อง เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้น พอดีมื้อเช้านี้ลมแฮงเด้อค่ะ โอ้ย ถือกล้องไวโพดบ่เนาะค่ะ ขอโทษหลายๆ มื้อเช้านี้ลมแฮงขนาดเด้ค่ะพี่น้อง จูลี่คิดอยู่ในใจอยู่ โอ้ย สิได้ออกไปอันเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งบ่น้อมื้อนี้วะ คิดอยู่ พอดีมันลมเซาแล้ว จูลี่ก็เลยฟ้าวออกมานี่ล่ะค่ะ พาพี่น้องออกมา ย่างออกมาเลาะนี่ล่ะค่ะ นี่ เอา บ่โฟกัส นี่ นั่นพี่น้อง อันนี้ อุ้ย โอ้ย มื่น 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 มื่นตกเขาซะเนาะ อันนี้ว่านลังเวิร์ดค่ะ นี่ ให้ถ่ายเบิ่งอยู่นี่ ว่านลังเวิร์ดเด้อค่ะพี่น้อง ห่วย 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 มื่นกิ้งคุลูคุลูลงเขานี่แล้ว <laughs> กะสิป่าราบเป็นหน้ากองเด้เนาะพี่น้องเนาะ พุ้น ป่าชื้นอยู่ดอกค่ะ อันนี้ก็ว่านลังเวิร์ดเด้อค่ะพี่น้องนี่ อันเดียวกันกับอันวังหนึ่งหั้นที่ถ่ายให้เบิ่งแล้วค่ะ นี่ ซุนี้มันหล่นลงมาแล้วค่ะ นี่ เขียวๆ เด้อค่ะเด้อ บ่แม่นอันใบเฟิร์นนั่นเด้อ นี่ นี่ ว่านลังเวิร์ด เป็นยาแก้เจ็บคอ เนาะพี่น้องเนาะ ไม้ง่านี่หัก โอ้ ย้อนแสงซ้ำค่ะพี่น้อง บ่เห็นซ้ำ นี่ หักพาดลงมานี่ ย้อนแสงค่ะ ย้อนแสง ต้องระวังเด้นี่พี่น้อง คันแม่นมีลมมีฝน ถ้าเทียมันหล่นลงมาค่ะ นี่มันหัก มันไปค้างง่าไม้ซื่อๆ ค่ะ เห็ดค่ะพี่น้อง เห็ด อันนั้นสงสัยสิเป็นเห็ดนางลม เห็ดนางฟ้า เห็ดนางลมเด้อค่ะนั่น นั่น เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ ขึ้น อันนี้ต้นไม้ ต้นไม้ตายอยู่ค่ะ ต้นไม้ตายยืนต้น เห็ดขึ้น ต้นนี้ เลาะมาเบิ่งฝั่งทางนี้ดูพี่น้อง ทางนี้ขึ้นบ่ ทางนี้ก็ขึ้นค่ะ นี่ ทางนี้อาจสิย้อนแสงแหน่จักหน่อยนึง ก็อาจสิบ่เห็นชัดเนาะค่ะ แต่ว่าก็พุ้น ขึ้นอยู่ค่ะ ทางนี้ก็ขึ้น เห็ดขึ้นอยู่เทิงต้นไม้ เห็ดนางลม เห็ดนางฟ้า เห็ดนางลมค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเมจิกมัชรูม <laughs> มันขึ้นอยู่ <laughs> อั่น มอส ขึ้นอยู่มอส ขึ้นอยู่ต้นไม้ค่ะ นี่พี่น้องสภาพป่าทางนี้สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ จูลี่สิบ่พาปีนขึ้นไปเด้อค่ะพี่น้อง นี่ สิให้เบิ่งส่ำนี้ซื่อๆ ค่ะ พาพี่น้องมาเลาะเล่นซื่อๆ โอ้ย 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 ล้ม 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 โอ้ย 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 นั่นพี่น้องมันมื่นค่ะ ปีนขึ้นไปบ่ได้ดอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งส่ำนี่แหละค่ะ พาพี่น้องขึ้นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวมื่น เดี๋ยวมื่น เดี๋ยวจูลี่สิโง่ลงบ้านดอกค่ะ ซั่นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้มื้อลุนจั่งค่อยว่ากันใหม่ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ ซั่นก็สิเอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เป็นสี ฝนรินๆ แล้วค่ะ มาแล้วฝนก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะ โง่ลงบ้านกันค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย